สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมิถุน ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิด และเหมารวมไปจนถึงแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ปรากฏไพ่โอ้โหพระพุทธรูปเลยนะคะ สาธุค่ะ สาธุเลยสำหรับชาวพุทธทั้งหลายนะคะ ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดฤกษ์มาด้วยความรู้สึกที่แบบเป็นบุญ เป็นกุศล สร้างบุญ สร้างกุศล ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมประจำปีเกี่ยวกับพวกงานบุญงานบวชต่างๆ เป็นงานที่มีความเป็นมหามงคล เป็นงานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวพันกับความเชื่อทางศาสนาต่างๆ นานาค่อนข้างเยอะมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็จิตใจของเราเองเนี่ยพอได้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้มากๆ มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าโอ้มันสบายใจดีนะโอ้มันสงบสุขดีนะมันเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ฉันเองก็เริ่มจะชอบแล้วสิสายบุญแล้วสิอยากจะเดินสายทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแล้วสิมันก็เลยส่งผลทำให้มี energy ที่เป็นบวกมีพลังที่เป็นบวกมีแนวความคิดที่เป็นบวกถือว่าเปิดต้นเดือนมาเนี่ยด้วยความคิดดีๆแนวทางการปฏิบัติชีวิตที่ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเหมือนกับมันมีความ ยุ่งยากหน่อยมันไม่ถึงกับดีแต่มันก็ใช้คำว่ามันอยู่ในช่วงกำลังปรับตัวอยู่กับสถานการณ์เงินในช่วงนี้เนี่ยให้มันรอดให้มันอยู่ได้ก็หมายความว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแย่หรอกนะแต่ถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ถึงขั้นดีหรอกนะมันอยู่ได้แหละมันเอาตัวรอดได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการปรับจูนปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์การเงินในช่วงระยะเวลานี้ได้ต่อให้คุณจะต้องแบกรับภาระอะไรภาระหนี้สินต่างๆนานาคุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้ผ่านพ้นกับสถานการณ์การเงินทุกรูปแบบที่คุณต้องรับผิดชอบได้ด้วยตัวของคุณเองได้แน่นอนนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะ เป็นตำแหน่งของสังคมเพื่อนฝูงนะช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆอยู่ในช่วงระยะเวลาที่สามารถพูดได้ว่ากำลังทำความรู้จักกันกำลังรู้จักกับสังคมใหม่ๆนะกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอผู้คนคุณอาจจะไปเจอคนนี้ในงานบุญก็ได้อาจจะไปเจอคนนี้ในงานมงคลงานแต่งงานอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีเป็น connection ที่ดีถึงแม้ว่าจะรู้จักกันได้ไม่นานแต่เรารู้สึกว่าโอ้เรากับเขานี่เข้ากันได้ มากๆเลยคุยกันสนุกมากเลยถ้าเป็นเพศเดียวกันก็คือแบบโอ้โหไปไหนไปกันอารมณ์แบบสนิทตัวติดกันเลยนะคะแต่ถ้าเป็นต่างเพศเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าแบบอุ้ยเขาเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่พึ่งพิงได้นะคะถ้ายิ่งเราโสดนะอาจจะมีอารมณ์แบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาพัวพันในช่วงระยะเวลานี้ด้วยได้เลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุ คือเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวนะคะช่วงนี้เนี่ยญาติพี่น้องครอบครัวเขาก็จะมีกฎระเบียบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มจะมาพูดกับเรามาเปรยๆกับเราว่าเนี่ยโตกันแล้วนะกำลังจะแยกย้ายออกจากบ้านไปขออย่างนึงได้ไหมเสาร์อาทิตย์กลับมาบ้านได้ไหมมันเริ่มมีกฎระเบียบแบบแผนอะไรบางอย่างที่เราคุยกันถึงแบบแผนวัฒนธรรมครอบครัวที่เราแบบเอ้ยแต่ก่อนเราเคยอยู่ด้วยกันตอนนี้กำลังจะแยกย้ายออกไปแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะหรือบางคนกำลังคิดเรื่องของการแบบอยากจะสร้างบ้านหรืออยากจะหาบ้านใหม่ให้กับครอบครัวมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวของเราเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของปุตตะ เป็นเรื่องของบุญกุศลอีกแล้วนะคะสิ่งใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้ที่คุณกำลังคิดอยากจะทำปรากฏไพ่ปล่อยนกปล่อยนกเลยนะคะมันก็เป็นสัญลักษณ์ไพ่ที่ชัดเจนมากๆว่าทำบุญเนาะตามขนบธรรมเนียมแบบตามชาวพุทธนะคะเป็นความเชื่อชาวพุทธว่าปล่อยนกปล่อยปลาอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับปล่อยโศกปล่อยความเป็นอิสระเสรีปล่อยชีวิตให้มันมีความสุขแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือสัตว์เมตตากับสัตว์นะคะก็นั่นแหละค่ะมันเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นในความเชื่อของชาวพุทธแบบนั้นนะคะแล้วก็ตัวของคุณเองอาจจะเริ่มคิดถึงงานหรือโอกาสชีวิตในอนาคตที่อยากจะทำอะไรเป็นอิสระเสรีมากขึ้นอย่างเช่นการประกอบกิจการของตัวเองการประกอบธุรกิจของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะและบางท่านอาจจะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่เป็นสถานที่ธรรมชาติมากๆอย่างเช่นป่าภูเขาสวนดอกไม้ก็เป็นไปได้ค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะหรือตำแหน่งของอริ ในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะจนบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับมันมากซะจนแบบไม่ค่อยเปิดใจฟังในมุมมองความคิดของคนอื่นแล้วมันก็แปลกตรงที่ว่าคนที่ควรเชื่อเนี่ยดันไม่เชื่อ แต่ไอคนที่แบบอย่าไปเชื่อเขานะรู้จักกันไม่นานนะไปเชื่อเขาไปไว้วางใจเขาแบบนั้นได้ยังไงแต่เราดันเชื่อค่ะดังนั้นมันอาจจะเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวสามารถจะพูดคำนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องเปิดหูเปิดตาให้มันรอบด้านนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่หวังดีกับเราที่แท้จริงเราก็ต้องดูให้ออกแล้วก็ต้องเลือกที่จะเชื่อคนที่เขารักเราแล้วก็เป็นทีมเดียวกันกับเราอย่างคนในครอบครัวของเรานั่นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะ คือเรื่องของการงานมันไม่ง่ายเลยนะสำหรับหนทางที่คุณกำลังคิดกำลังวางแผนหรือกำลังจะตัดสินใจเลือกกำลังจะทำอยู่ในช่วงระยะเวลาเร็ววันนี้เนี่ยมันไม่ง่ายค่ะหรือพูดง่ายๆคือแค่คิดก็รู้เลยว่ามันต้องเหนื่อยแล้วเลยอะค่ะแต่อย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์เนี่ยบอกเลยว่ามันจะไปต่อได้มันจะไปในทิศทางที่ดีได้อนาคตยังเห็นพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้านะคะแสงสว่างยังนำทางชีวิตเราอยู่เสมอไม่ว่ามันจะเป็นเป้าหมายที่ยากลำบากแค่ไหนมีข้อจำกัดอะไรต่างๆนานามากมายแค่ไหนแต่คุณจะต้องทำมาได้และผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจุดเริ่มต้นก็จะไม่ง่ายนะคะก็เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดินไม่ต้องรีบวิ่งเราค่อยๆเดินไปมันก็ได้เดินหน้าไปเหมือนกันนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานี เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะคนที่โสดในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย พูดได้ว่าคุณกำลังมีความรู้สึกแอบซ่อนความรู้สึกของตัวเองแอบรักแอบมองแอบชอบบางคนอาจจะไปแอบส่องสตอรี่หรือว่าส่องโซเชียลมีเดียของเขาก็เป็นไปได้แอบอยากติดตามชีวิตของเขาว่าเอ๊ะอยู่ยังไงนะเอ๊ะอยู่กับใครนะโสดหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแอบหวังว่าขอให้โสดทีเถอะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราค่อนข้างชอบแล้วก็มีใจกับเขานั่นเองนะยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการจะไปสารภาพรักหรือว่าจะไปแสดงความรู้สึกอะไรให้เขาเห็นมากมายนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่แอบแอบซ่อนๆส่องๆอยู่นั่นเองนะเก็บงำความรู้สึกไว้กับตัวเองแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวก การเข้าไปพัวพันกับมือที่3หรือว่าตัวเราเองอาจจะระแวงคนรักของเราอยู่เนืองๆต้องคอยเช็คโทรศัพท์เขาอยู่ไหนอ่ะทำอะไรอ่ะที่ไหนอ่ะกับใครอ่ะแบบมันพูดแบบนี้ตลอดบ่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหแล้วก็เกิดเป็นการทะเลาะมีปากเสียงกันขึ้นได้นะคะหรือถ้าเกิดว่ามันมีวี่แววเกิดขึ้นหรือว่ามันมีอะไรตังหงิดตังหงิดในใจแล้วเราก็ไปหวาดระแวงเขาอ่ะการที่คุณไปจี้จี้เขาไปแบบไม่ได้มีข้อมูลหรือไม่ได้มีข้อเท็จจริงเอาไปคุยกับเขาอะคิดว่ามันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะมีอะไรก็เอาเป็นว่าแอบเก็บไว้ในใจแล้วคอยส่องคอยตามให้มันรู้ความจริงชัดๆกันไปเลยดีกว่าแล้วเราค่อยเอาความจริงมาพูดกันจะดีกว่านะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมิถุนประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะคะ